สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาลุ้นเปิดกล่องใบนี้กันนะครับ กล่องใบนี้เนี่ย ผมสั่งซื้อ กล้อง Sony A5001 มานะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่ามี เลนส์ยังนัว 50 1.8 ให้ 1 ตัว แล้วก็มีเลนส์คิดที่ติดกล้องมานะครับ 1 ตัว แล้วก็เลนส์มือหมุนอีก 1 ตัวนะครับ มูลค่าในกล่องเนี้ย ลูกค้าก็ตั้งขายไว้อยู่ที่ 5,500 นะครับ ก็ต่อรองกันแล้วเหลือ 5,000 บาท ก็ตกลงให้เขาส่งมา คราวนี้เรามาลุ้นกันว่าในกล่องเนี้ยผมจะได้อะไรมาบ้างนะครับ เรามาลองลุ้นกันดูว่าสินค้าจะตรงตามที่ได้คุยกันไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยครับ ได้กันมาใหม่ๆนะครับ ดูที่สินค้าจะ เหมือนอย่างที่เราอยากได้ไหม ทำไมผมถึงสั่ง A5001 มา เพราะว่า มันมีจอที่พับได้นะครับ ก็เอาไว้ถ่ายวิดีโอ อ่ะให้ดูในกล่อง มีอะไรบ้างนะครับ นี่1ชิ้น นี่อีก1ชิ้นนะครับ มาดูกันที่อันนี้ก่อนเลยครับ ว่าในนี้ จะมีอะไรมั่ง ในราคา 5,000 บาท เราจะได้ กล้อง Sony A5001 ถึงแม้จะเป็นกล้องเก่ามาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังใช้งาน ได้ดีสำหรับการที่เราจะมาถ่าย รีวิว เพราะว่าจอมันสามารถพับขึ้นมามองได้นะครับ สำหรับการถ่ายทำคนเดียวเนี่ยถือว่าเหมาะนะครับ นี่เรามาดูกัน นี่ครับ แทน มากันครบหมดนะครับ ใบส่งใบเสร็จ นะครับ แมนนวล มากันครบ ถือว่า นี่ครับคู่มือมาดูกันนะครับ แทน นี่ กล้องของเรา สภาพถือว่า โอเคนะครับ ดูจากสภาพการใช้งานแล้ว ลูกค้าบอกใช้มา 18,000 ชัตเตอร์นะครับ วิ่งมา 18,000 แล้ว แต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็ ยังดีอยู่ครับ อันนี้ได้กล้องมา1ตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ที่ชาร์จไฟ อะแดปเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีสายมีปลั๊ก มีกันมาครบหมดนะครับ ปลั๊ก ขามีหลายแบบนะครับ มี3ขา2ขาเฉียงมั่ง อะไรมั่งนะครับ จบไป1ขั้นตอน เราได้กล้องมาซึ่งถือว่าโอเคเลย กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ นี่ เปลี่ยนเลนส์ได้ เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์คิดนะครับที่ติดมากับกล้อง เดี๋ยวให้ดูเลนส์ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลนส์ 16-50 นะครับ เป็น E-mount E-mount โอเคครับ ถือว่า ได้ถูกใจนะครับ เรามาดูอีก2รายการดูซิว่า ในงบประมาณ 5,000 บาท เราจะได้อะไรมามั่ง เพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับ กล้อง Sony A5100 1ตัว และก็ ยังได้ เลนส์มาอีก2ตัว มา อันนี้มาดูกัน นะครับ อันนี้คือกระเป๋า กล้องมีมาให้ด้วย นะครับ ดูที่ว่าในนี้เนี่ยจะมี อะไรมาให้บ้างนะครับ นี่ครับ เลนส์ ยังนัวนะครับ 50 1.8 นะครับ ตัวนี้ถ่ายนี่หลังละลายเลย นะครับ รู้สึกว่าเลนส์ตัวนี้เพิ่งจะซื้อมานี่ มีรับประกันอยู่นะครับ มาดูกันครับ เลนส์ตัวนี้ถือว่า ถ่ายสวยนะครับ หน้าชัดหลังเบลอร์ เป็นคุณภาพพอใช้ได้ ราคาตามท้องตลาดตอนนี้ก็น่าจะ 4,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ไม่มีฝาปิดหน้าเลนส์นะครับ มีฮูดมาให้ นะครับมีฝาปิดท้าย นะครับ เสร็จแล้วก็มี เดี๋ยวเรามาลองใส่ กันดูนะครับ เอาเลนส์ยางนัว 50 1.8 E mount นะครับใช้สำหรับโซนี่ เอามาใส่เข้าไป นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ โฟกัสดีครับ โฟกัสไวนะครับตัวนี้ ถูกใจเลยแหละ เอาไว้มาถ่ายทำ ยูทูบเบอร์ สำหรับใช้คนเดียวนะครับ นี่ครับ มีจอฟลิปพับขึ้นมาข้างหน้าได้เวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะ ถ่ายไปด้วยได้นะครับ แล้วมันก็จะ โฟกัส นี่ครับจับโฟกัส โอเคเลยครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเลนส์ตัวนี้แถมมาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นเลนส์มือหมุนนะครับ35 1.6 นะครับ นี่ก็จะเป็น E-mount เหมือนกันเป็นเลนส์มือหมุนนะครับ อันนี้ก็ไว้สำหรับถ่าย เล่นๆนะครับ สำหรับพวก slow life ชิลๆนะครับ ถ่าย มาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่เข้าไปแล้วเขาจะน่ารัก ไหม ตัวกล้อง เล็กดีนะครับน้ำหนักเบาสภาพใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ นี่ครับ ก็จะใช้มือหมุนเอานะครับตัวนี้ ก็อยู่ที่ความ ชำนาญแล้วก็สายตาของเราครับ มีมือหมุนแล้วก็มีปรับ หน้าเลนให้มันกว้างให้มันแคบนะครับ โอเคใช้งานได้เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆใส่เข้าไปแล้ว สวยน่ารักไหมครับ ถือว่า คุณลูกค้า ที่ผมได้สั่งเข้าไปเนี่ย ให้สินค้ามาครบตามที่ได้คุยกันไว้นะครับ แล้วก็ราคาก็ถือว่าถูก นะครับ นี่ ในราคา 5,000 บาทนะครับมาดูกันใกล้ๆ เห็นตัวนี้ก็โอเค ตัวสภาพเลนส์ก็ยังใหม่อยู่ครับ นะครับ ถือว่าได้มาในราคา 5,000 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับ ซึ่งไอตัว YN ยังนัวตัวนี้เนี่ย 50 มม f 1.8 เนี่ยครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ดูเลนส์ ชิ้นเลนส์ก็ สภาพ ยังดีอยู่นะครับ เมาส์ด้านหลังก็ ยังใหม่ยังไม่มีรอยแกะนะครับ ถือว่า ราคาไม่แพง ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไง ก็ ทักทายกันมาได้นะครับ ว่าราคานี้คุ้มไหม Sony A5100 พร้อมเลนส์คิด1ตัวนะครับ แล้วก็เลนส์ยังนัวอีก1ตัวแถมเลนส์มือหมุนนะครับ เลนส์ CCTV นี่อีก1ตัว3 3 5 1.1.6 อีกตัวนะครับ โอเค ยังไงเพื่อนๆมี อะไรอยากจะแนะนำก็ ชี้แนะก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะไปลอง ทดสอบดูระบบต่างๆของเขาว่า จะโอเคไหมนะครับขอบคุณเจ้าของที่ขายให้มาในราคา 5,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับแถมมีเมมมาให้ด้วย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ